โอ๊ย 3 โมงกว่าบ่าย3 โมงกว่า หน้าหนาวก็หนาว เพลงจบหรือยังลูก ฮะเพลงจบหรือยัง
Du har missat två
Ja, men inga fara nu räcker.
Hej, den där dubbel
ไป kom. Kom ลูก ไปรับเด็กๆมาจากโรงเรียน ออกมาค่อยๆลูก
Emma kan öppna dörren.
อ๋อมามา อ่ะเอ็มมาลงมาลูกค่อยๆเดินแล้วดูดูสเตียน
Jag gjorde det.
ดูก้อนหินด้วยมามายกอึ๊บอึ๊บชุบ โอ้ย เด็กๆเพิ่งเลิกเรียนหนาวโอ้ หนาวลบกี่องศาเนี่ยเอ็มมา อ่า
Emma, mamma, kan vi ta kort när vi står här?
Aha, vi kan knäppa kudden. Ja, med Emma då mammas kaffe. Vänta.